สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกๆท่านพบๆกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวบ่ไลไกลถิ่น พบๆกันยามเช้าๆอากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิไปเฮือนน้าสาวเพิ่นเก็บมักแตงมา ขายพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเก็บมักแตงมาขาย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดถุงเท่าใด โห มันกำลังจัดกำลังล้างพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนเพิ่นพุ ไปย่างไปเบิ่ง ได้จักถุงมื้อนี้นะ ได้บ่หลายเลยหะเนาะ
ขึ้นได้สี่สิบไป
อืม
จากเอาเช้า ขึ้นในบัดเขาไพ่เขามาเอาอยู่ในทาง
เอ้า
นี่ลงไปบัด พี่พี่เรื่องไงเอามาใส่หัวเถอะ
ป้าที่ดอกพุ
หมักแตงพี่น้องเอ้ย
ไปฮอดบ้านน้องพื้ออยู่บ่
บ่
บ่ <laughs> เจ้าน่ะเขาเจ้าสิว่าคือบ่ฮอดเขาเจ้าว่าสิว่าอีแหละ
อันนั้นน้องพื้บนนี่น่ะ
หึ ว่าอันพูนเขาเจ้าเห็นหั่นแหละ
มันคึม
บันคึมบ่
อืม
เออบันคึม ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยขายบ่ได้แพงดอก
อืมหมักแตงพี่น้องหมักแตงขาว
แตงขาวหน่วยใหญ่ว่าสิอันแก่บ่ได้แก่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิเฮ็ด
ตัวใหญ่ บอกแก่กินแซ่บพี่น้องเอ้ย
หน่วยบางใหญ่คิดว่ามันคิดว่าอันแก่บ่ได้แก่เด้พี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ ยังอ่อนอยู่
สีมันซื่อๆพี่น้องสีขาวนี่
อันเขาเจ้าว่ามักแตงอันมักแตงขาวน่ะกินแซ่บกว่ามักแตงอัน
แมน
เขียวเนาะ
แซ่บกว่าหมักเคี้ยวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ปลูกเพราะอัน ได้เงินใช้พอไปขายพอได้เงินใช้ ในครอบครัวเฮือนซานพี่น้องเอ้ย
แมน
คันบ่หาก็จักสิหาพี่สั่ง เอาเมื่อคืนนี่ก็เก็บบ่
เก็บตัวหวาน
เออวานได้ได้จักถุง
นั่นน่ะ สี่สิบปลายกับเลี้ยงอยู่นั่นทงมันแห้งกับงาม
เออสี่สิบปลายถุงพุ
แม่น
อันนี้เอาไผสักเงี่ยงเมื่อคืนนี่
จากลงไปบ่ทัน พระอินมามาหาว่าอีนี่นี่ไผมาทาหมักแตงไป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  ก็มือก็มืออยู่จ้ะ ผัดเผื่อไปเอิ้นบักมิดบักมิดบ่ไปเต็งโง่ลงไปบ่ไปแล้วเขาย่างออกเลยเขา เขาย่างมาทางนาให้ใหญ่ลูกถอนบ่หน้าดิบเด้
เออ ก็เดี๋ยวนำไปเบิ่ง
โอ้ยนำไปเลยได้เนาะเขาสิ
เจ้าน่ะสิว่าก็
เออจังหน่อยเขาสิว่าอ๋อตู่เขาแล้วเขาสิหามเป็นนางไป
โอ้ย พอก็เดี๋ยวไผบ่
หามว่านำไปเบิ่งบ่แม่บ่เป็นไทยบ่บ่บ่
ก็อย่าเขาเลย
อืม
ถุงละซาวบาทพี่น้องเอ้ยนั่นนะ ซาวบาทก็พอกินเลย
ถุงละซาวบาทพี่น้อง
นั่นน่ะ
แตงขาวเด้อใครต้อง
แตงขาว
แตงใกล้ได้ใกล้หลายก็ส่งบ่ฮอดได้พี่น้องเอ้ยมันบ่หลาย
เพิ่นไปอันผ่านนั้นนาพวกนาคำ
นาพวกนาคำนาน้องพื้อบ้านคึมพี่น้องเอ้ย
โอ้ เฮ็ดไปทงขาย
ใจเด้อ สั่งได้คันถามบ่ไกล
<laughs> ขนาดหน่วยบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยโห เพราะเฮาก็ต้องผสมกันถ้าใส่หน่วยใหญ่หลายก็มันก็บ่ได้พี่น้องจังได๋หน่วยน้อยก็บ่มีไผเอาคือเก่าเฮาต้อง ผสมหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
วิธีใส่หมักแตงเด้อพี่น้องนี่เด้อคันถ้าใส่แต่หน่วยใหญ่ก็จะสิเลือกเอา
แม่นแม่นแม่น
เออ
เขาเจ้าเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ว่าหน่วยน้อยก็บ่มีไผเอาอีก
แม่น
นี่แหละวิธีค้าขายพี่น้องเอ้ย
ที่ใส่ถุงหมักแตงนี่พี่น้องเออมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยผสมกัน
อ่า
คันถ้าเฮาใส่แต่หน่วยใหญ่เนาะหน่วยน้อยมันก็สิบ่ได้ขาย
เอาแม่นเนี่ย
อีนิดอีนิดไปจะเขา
ลูก ลูกสาวเพิ่นว่าบ่อยากเข้ากล้องพุ่นน่ะ
ย่านผู้บ่าวจื้อหนาว่าซั่น
อันถุงอันนี้ศพเท่าใดนี่หกคูณสิบสี่
สี่สิบบาท
อ๋อ
แล้วอันจะกันจะว่าโอ้เพิ่นใส่ถุงไฮโซอยู่
อืม
ถุงมันแพงได้
สี่สิบบาท อืม
สี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องถ้าเงินกีบก็ หกพัน กีบ ไปขายทางอันบ้านคึมทางอันนั้นนะเขาเจ้าใส่แต่เงินบาทเนาะ
แม่
มันขายง่าย
โอ๊ยหนังอันนี้เย็น
ก็เดี๋ยวไพ่พระอ้อนได้เฮาลงไป พระอ้อนลงไปยังเน่าวะแถวนา
ไม่แล่นไปเอิ้นลุงทอนเฮ้อ ว่าบ่แม่นไว้ลุงทอนเด้อตาว่ะ ไปไปไปว่ะ
เห็นเพิ่นเห็นไผ่อยู่อันในสวนหมักแตงเพิ่นแต่บ่ได้บ่ได้ว่าคนหลักดอกแต่ว่าอยากอยากฮู้ว่าไผซั่นน่ะลงไปเบิ่งซะดอก เฮ้ยใหญ่โพดได้นั่นน่ะ เอาหน่วยห้ามใจ นั่นแหละ เราก็ต้อง
สามบาทเด้อพี่น้องสามบาทเด้อ
เราต้องสลับกันพี่น้องสั้น มันบ่แม่นวิธีขาย
สามบาทถุงละสามบาท
ถุงละยี่สิบบาท เพิ่นเฮ็ดถุงไว้แล้วเมื่อวานนี่ได้สี่สิบถุงพี่น้องเอ้ย ค่ำวานนี่ อันนี้เพิ่นไปเก็บตอนเช้า ไปเก็บตอนเช้ามา
เฮาก็ใส่หมากน้อยเนาะหมากใหญ่ผสมผสมกัน
นั่นแหละ เฮ้ย อากาศก็เย็นอยู่ก็ธรรมดาก็บ่เย็นปานใดบ่มีลม เอ้า ป้าเท่าจีก็จีปั่นบักใหญ่ <laughs>
กินแต่เล็กแต่เช้า
กินแต่เลิกแต่เช้าขนาดนะ อากาศหนาวต้องจีข้าวจี่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ค้ากันยังบ่ทันได้ช่วยหน้าเด้อเพราะว่าพาเอาไปเก็บหมักแตงพามาเฮ็ด
แม่
จังหน่อยสิบ่ทันช่วยแหละยากพี่น้องเอ้ย
หัวยังบ่ได้หวีพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ทันอันย่านหมูขายเอาอันย่านหมูขายก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม จังหน่อยอันหมูขายแล้วก็ตกไปแล้วก็บ่ได้ขาย พาไปเก็บแต่เช้าพี่น้องนี่แหละชีวิตแม่ค้า
หาเงินพี่น้องเอ้ย
เม็ดพี่ช้างเนาะก็เจาะทางหลังน่ะนะ เป็นตาหนาวคัก <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นไปช่วยหนาวมา อันนั้นลูกไผ่เพิ่น
ถูกได้พี่น้องเอ้ยหาเงินเนี่ย
เพื่อสิได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้ เพื่อสิได้เงินเศร้าบาทเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยถูกแท้
แม่น เดี๋ยวเพิ่น
นี่นี่แหละปลูกพังนะถูกได้พี่น้องเอ้ย
ป้านป้านน่ะเพิ่นยังปลูกอันยังก็ปลูกหมากพริกดีได้พี่น้องเอ้ยยังปลูกหมากพริก
ปลูกหมากพริก ปลูกหมากพริกเสริมพี่น้องเอ้ย
อืม
ขายหมากแตงไปขายหมากพริก
ขายไปเรื่อยๆ เอาเว้ย
ยังอีกแล้ว
ขายหมักแตงไปทาหมักพริกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมักพริกมันหากะเป็นดอก
หากก็เป็นดอกบ่ทันได้เป็นหมากซ้ำหากกระจ่อ
ยังบ่ได้เป็นหมาก อืม อืม
ช่วงลมๆเมื่อกี้นี่เฮาก็ต้นบักพริกกำลังเฮาบ่ขึ้นบ่ใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
นั่ง
นี่แหละหมักพริกเป็นหมากก่อน
ป๊าดพี่น้องเอ้ยผู้ แม่กับลูก <laughs> บ่บ่มีแนวกิน <laughs> หรือว่า มีหากินข้าวจี่คนละปั้นคนละปั้นป๊า
มันหนาวพี่น้องเอ้ยพากันกินปั่นข้าวจี่
ด
กินไปนั่นแหละ
สิพากันเมือโรงเรียนเนี่ยนะผมก็ทันได้หวีซ้ำ
โอ้ยเชิญกระโดดมาเป็น
คือหน่วยน้อยใส่หลายบ่นะตัวน่ะ
แม่น
เออใส่
เจ็ดหน่วย
มันอยากสั่นเอาใส่อีกหน่วยหนึ่งบ่นั่นแหละ
แปดหน่วยพี่น้องเอ้ยมันเป็นหน่วยสั่นพี่น้อง
อันนี้หน่วยน้อยโพด
แม่น
หน่วยน้อยหลายกว่าหน่วยใหญ่แล้วเนาะ
หน่วยสั่นต้องได้หลายหมากแต่
แม่น
แต่บ่งามพี่น้องเอ้ย
น้อยแต่ว่าได้นะได้หลาย
เออ ตัวนี้ใหญ่แต่บ่ได้หลาย
นั่นแหละ
วิธีใส่ถุงหมักแตงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สลับสลับ
คันถ้าหน่วยน้อยก็ใส่หลายหน่วยใหญ่ก็ใส่น้อย
แม่น ตาไปตลาดบ่มี
แม่น
ก็เย็นดิ
พ่อถุงอยู่บ่เนี่ย
เย็นเย็น
มันสิพ่อถุงอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
ใส่สิบ่พ่อ
เอ้า เพิ่นหนาวหั่นนะ เพิ่นหนาวหั่นนะสิดึดๆๆๆ
น้ำแบบนี้ค่ะ
ใส่ใส่นั่นแล้วก็พอเลยสองสี่หกแปดเก้า
อ๋อนั่นน่ะนะมันมันแมงบ่นี่นะ
ฮะ
แมงบ่นี่นะ
แม่มันบ่งาม
เอาเธอไก่ ข้าวเขียด ไก่ข้าวเขียดนะยาย
มันบ่งาม
นั่นน่ะอยากแย่
น่ะ
อืม
มันบ่งาม
บ่งามใส่ให้ละ พอแล้วละ ใส่ไปแล้วนะ
ไข่เบิด แกแมวไอ้นี่ ไข่ กระปุ่นนะ
นั่นน่ะ
คุณวันนี้กินกระปุ่น
มีค่า ชีวิตแม่ค้า น้าก็ต้องทน
หนาวก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ย
ยายเพิ่นยายเพิ่นมา
ยายจะอยากเอาตัวนั้นมันบ่แซ่บ นี่เอามาคนนี้จะอยากกินน่ะนี่นี่
ยายเฒ่าเพิ่นมาหุ่น ใส่อัน <laughs> ของเพิ่น เขี่ยวหมากฝากแดงดิ
ลองลองนะแตกหัว
โอ้ลองเราอุ่นเด้อ บ่หนาวติยาย
สิ
บ่หนาวว่าซะ ผู้เพิ่นกำลังค้นออกมาแต่ผู้ ค้นยัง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  ลูกไผ่กับหญ้าค้นยัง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 ออกมาเอาออกโลกสวน ป้าตัวนี้งามพี่น้องเอ้ยเนี่ย มาเด้อไผอยากซื้อมักแตงถุงละยี่สิบบาทเงินกีบก็ หกพัน กีบเด้อ พี่น้องเอ้ย อันนี้นะสี่สิบถุงนะ โอ้ป้าดพี่น้อง ชีวิตแม่ค้ามักแตงและเราเพิ่นก็สิใส่กระสอบกะคนใบละบาทนี่
แม่น
แม่บัดขายแม่แตงลูกบัดขายตลาดผู้ ป้าดผู้ ตลาดน้อย เออพ่อไว้ <laughs> พ่อไว้เอายาให้งัว
พอเป็นบะงัว
เป็นเป็นพ่อเป็นบ้างัว โอ้ ป้าด อ๋ออันนี้เพิ่นสิแบ่งให้ลูกชายเพิ่นเอาไปตลาดตลาดน้อยนำ
ไม่
มันยังว่าเละเบิดแหละ นั่นน่ะ ป้าดพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่ค้า
แป้งบ่
ลูกก็เป็นพ่อค้าแม่ก็แม่ค้าสิว่าแนวใดซะพี่น้อง หาทุกวิธีทางบ้านเฮา
กินบ่สิถิ่มเต็
รายจ่ายผันหลายรายเข้าผันน้อย
เอามือแม่ก็กินไป
พอดีได้ห้าสิบถุงนะเนาะ เมื่อกี้นี่ได้สิบถุง รวมทั้งหมดได้ห้าสิบ
หา
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง
เลี้ยงห้องน้ำหน่อย
หาสิบหกถุง
ห้าสิบหกบ่ ชีวิตแม่ค้าพี่น้อง
มันไม่จากว่าตัวสีมาก็เลือกเอาตัวมา
ไปไปซื้อตลาดน้อยเฮา เบิ่งสังเกตหนาวจำได้ผู้ตุ้มบ่ห่มมาซื้อตลาดน้อย
ว่าซื้อเด้อ
ป้าดมากล้วยซะมาคักแท้อันนี้นะ ฮะ
เลือกเอาไหม
ป้า ด
ใหญ่อยู่ว่ามันกล้วยนะ
เลือกเอาไหม
รู้สึกกินหนังค่ะก็เช้าเอามาบอกกระดูกอยู่อีกหน่อย
เอามาเอามา
ป้าด
หัวจะมันลา
มี ถุงละห้าพันห้าพันพี่น้อง อันนี้ก็ห้าพัน ห้าพันก็สิบกว่าบาท
คนไทย
สิบแปด สิบแปดสิบสิบแปดบาทบ่ ประมาณสิบแปดสิบสิบเก้าบาท
คนไทยเห็นปั๊บ
เขาสั่ง
นั่นน่ะตลาดน้อยพี่น้อง
คนไทยเห็นปั๊บ สองละห้าพัน
<laughs> บ่กล้ากินดอกถุงละห้าพันคนไทยวะ
ไป กันโควิด ฮะ
เอาข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง
อืม
เอาไม่ได้บอกเขาบ่
บอกแล้ว
บอกไผกูมีไผเขาไปเบิดแล้ว ไปบอกอีนี่ไว้ไว้ไม่จะกินมาพริกแล้วบัดนะ
ตลาดน้อยเด้อพี่น้องตลาดน้อยหุ่ม <laughs> หุ่มยัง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 
ซื้อตลาดเด้อพี่น้องซื้อตลาดเด้อ
เออ โฟ ชื่อว่าอะไรนะเอาไป <laughs> ไม่ได้
จ่ายเงินน้ำล้างจ่ายเงินน้ำล้าง
เซ็นไว้วะ
พันเลย
สิบพันเลยเด้แล้วอ่ะ
ใช้สิบพัน
มึงเอ้ยมึงปี้ปี้มึงเอ้ย
นะ แปดพัน
เฮ้ยกระดูกแปดพัน
อีร้อยอยากได้ขนมเอาหน่อยไหม
เอาเอากะหล่ำ ฮะ
แม่ลูกไปขายของ
อืม
พ่อเลี้ยงวัว
อืมเอาทุกวิธีทางเลยนะครอบครัวนี่
เลี้ยงวัว
สิบ สิบพันหมดแล้วน่ะนี่
พ่อมาแป้งเอ้ยจุกว่าสิบ
อืม เอาปิ้งไก่ไป
หน้าที่ของพ่อก็ยังไปถ่ายให้เบิ่ง
เอาก็ได้ปิ้งไก่ข้าวปุ้นกะหล่ำ ไป เอาก็ได้ตลาดแล้วพี่น้อง ปิ้งไก่ข้าวปุ้น
เมนูเฮามื้อนี้
เมนู <laughs> เมนูเฮา กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันกะหล่ำนั่นร้านหมักผัดกิน อันนี้ปิ้งสิไปให้เพิ่นกิน โรงเรียนโอเคพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำนวนรวยสบายดี เฮ้อ